สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นขุนแผนเคลือบเขียวนะครับผม หลวงปู่ลำใยสัญญโมนะครับผม นะครับ ครบหกรอบนะเจ็ดสิบสองปีนะครับหลวงปู่ลำใยนะครับ วัดสแกนะครับออกปีสองห้าสี่ห้าปัจจุบันสองห้าหกแปดผ่านระยะเวลามาแล้วถึงยี่สิบสามปี นะครับเป็นเคลือบเขียว นะครับ เคลือบเขียว หลวงพ่อลำไยนะครับ สัญญโมเนี่ยท่านเป็น สัญญโมนะท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเวลาที่หลวงปู่ดู นะครับสอนทางจิตให้ท่านเสกอะไรต่างๆนะสอนให้ท่านเสกเลยนะตามประวัติ นะบางครั้งท่านก็เสก ด้วยกสิณไฟอะไรต่างๆท่านก็บอกร้อนไปหลวงปู่ดูบอกให้ไปเสกใหม่ นะคนห้อยๆกันแบบร้อนเกินนะครับ นะ นะแต่ว่า ภายหลังนะฮะ คุณ คุณเบนนะฮะแห่งคนขังทางวิชาบอกว่า นะ คุณไตรพลนาคสมบูรณ์นะฮะบอกว่า นะหลวงพ่อลำไยท่านเป็น ธาตุธรรมเป็นภาคหนึ่งนะครับของ หลวงปู่ทวด ของพระศรีเมตไตรเหมือนกันนะเหมือนหลวงปู่ดูนะครับที่พระศรีท่านแบ่งภาคลงมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าอนาคต นะครับผม ก็ดูแล้วก็คือวัตถุมงคลท่านน่าใช้นะครับต่อไป น่าจะมีราคาแพงแน่ นะครับก็คือสิทธิ์สายตรง นะครับสองสอก็คือสัญญโม นะ นะสัญญโมนะฮะสัญญโมนะครับสองสอสอคือสัญญโมหนึ่งดอคือ หนึ่งหลวงปู่ดูนะฮะแล้วก็หกรอบวสกวัดสแก นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แพง นะแต่อนาคตแพงแน่นะครับเหมือนพระหลวงปู่ดูเมื่อก่อนไม่แพงนะครับ พระหลวงปู่ดูเมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยมีราคาสูง นะครับ เมื่อก่อนผม ไปเก็บหาพระหลวงปู่ดูใหม่ๆนะฮะเมื่อก่อนเหรียญละพันปีสองหก เสมาสองหก หลวงปู่ดู หลวงปู่ทวดสองแปดเมื่อก่อนเหรียญละพันตอนหลังเหรียญเป็นหมื่น จะยิ่งชนะปรากฏก็ยิ่งหลายหมื่นนะครับ ฉะนั้นก็น่าเก็บนะครับน่าเก็บน่าบูชาสะสมไว้ อนาคตต่อไปแพงแน่ แพงแน่นอน นะครับเพราะว่า ผู้รู้ทางจิตวิญญาณนะฮะอย่างคุณเบนนะครับ นะ ติดสายตรงหลวงปู่เดินหนนะยังพูดขนาดนี้คือถ้าถ้าถ้า คุณเบนพูดออกมาเนี่ยมันก็หมายความว่าหลวงปู่เดินหนนะ ที่เกสาโลท่านบอกนะฮะ หลวงปู่เดินหนท่านบอกนั่นแหละ นะครับแล้วคุณเบนก็เลยมาพูดต่อนะฉะนั้น อย่างที่บอกหน้าห้อยหน้าเลี่ยมบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ